ขอบคุณพี่น้องที่มาชมที่นี่พาทำกดไลค์ให้ผมแน่เด้อแล้วก็มากดติดตาม สวัสดีครับผม ไอ้ที่นี่พาทำนะครับมื้อนี้ก็สิมาพาเบิง บ่อเลี้ยง ปูนานะครับ หลังจากที่เฮา ไอ้ ก่อล่ะครับ ก่อฉาบแล้ว เฮาก็จะ ไอ้ เอาน้ำใส่ เติมน้ำใส่แล้วเฮาก็จะ ใส่ต้นกล้วยครับตัดต้นกล้วยใส่ พักแล้วก็แช่ไว้ประมาณ แปดถึงเก้า วันถึงแปดถึงเก้ามื้อนะครับแล้วก็เฮาก็ ค่อยปล่อยน้ำออกครับ ปล่อยน้ำออกแล้วเฮาก็เติมน้ำใส่ใหม่ครับ เติมน้ำใส่ใหม่ เติมน้ำใส่แล้วเฮาก็ รออีกประมาณ สี่ห้ามื้อครับ ก็จะสามารถ เลี้ยงปู ได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือ บ่อละ สี่เมตรครับคูณ เมตรสี่สิบ ครับ ก็ปรับประยุกต์เอาเนาะพี่น้องเนาะเผยพื้นที่หน่อยพื้นที่หลาย หรือเผยจะใส่เป็นบ่อผ้าใบหยังก็ก็ได้ครับผมแต่ว่าตรงนี้คือ ผมใส่พื้นที่ น้อยๆข้าง อาคารครับพอได้เลี้ยงนะครับผม ก็ให้ชมพาชมครับ ก่อนเฮาสิเลี้ยงเฮาก็วางแผนนิดนึงนะครับเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับผม